ออกยัง
อืม อืม
ไหน อืมค่อยๆนะอืม
อืมยัง อืมยังเลยอ่ะ
อืม ออกหรือยังใกล้ออกแล้วใช่ไหม
อืม โอ้ยโอ้คิดออกแล้ว ขอบคุณนะมิสเตอร์บีที่ช่วยให้ความชุ่มฉ่ำทำให้ผมสร้างไอเดียดีๆออกมาได้
สมองประกอบด้วยน้ำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเราดื่มน้ำบ่อยๆ เซลล์สมองก็จะสดชื่น ทำให้การส่งถ่ายข้อมูลดีขึ้น และเมื่อต้องคิดก็จะประมวลอะไรได้เร็วขึ้น
โอ้ยโอ้ยขี้ไม่ออกอีกแล้วมิสเตอร์บี
เอ นั้นมาเติมความสดชื่นกันใหม่ ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
รถบรรทุกน้ำพวงมาลัยค้างตกคลองชลประทานจมครึ่งคันคนขับปลอดภัย นักท่องเที่ยวแชร์ภาพไม่ต้อนรับลูกค้าที่นำอาหารมารับประทานเองชาวเน็ตวิจารณ์ยับ ส่วนจังหวัดตราดคุมเข้มป้องกันปัญหาทุเรียนอ่อนล่าสุดยึดทุเรียนอ่อนกว่า สองร้อย กิโลกรัม ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม ตำรวจตรวจสอบรถตกน้ำคลองชลประทานตรวจสอบพบเป็นรถบรรทุก ไม่พบคนขับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่คลองชลประทานตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราด ศูนย์แจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีรถบรรทุกตกชนคลองชลประทานตราดบริเวณใกล้เคียงกับสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดตราดตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังรับแจ้งจึงประสานไปยังตู้ยามบ้านหนองคันทรงให้เดินทางตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุก หกล้อสีส้มหมายเลขทะเบียน แปดสี่ เจ็ดเก้าหนึ่งหก ชลบุรี เป็นรถบรรทุกน้ำของชลประทานจังหวัดตราดที่อยู่ในสภาพนอนตะแคงอยู่ในคลองชลประทานตราดและจากการตรวจสอบอย่างละเอียดไม่พบผู้ขับรถยนต์แต่อย่างใด นอกจากนี้ยังพบร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุมีทิศทางมุ่งหน้ามาจากตำบลหนองสโหนกำลังไปทางตำบลห้วงน้ำขาวซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตู้ยามบ้านหนองคันทรงเบื้องต้นพบว่า เหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาโดยรถยนต์เกิดอาการพวงมาลัยล็อกจนไม่สามารถควบคุมได้และเสียหลักตกถนนดังกล่าวส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดที่อยู่ในสภาพนอนตะแคงอยู่ในคลองชลประทานตราดและจากการตรวจสอบอย่างละเอียดไม่พบผู้ขับรถยนต์แต่อย่างใดนอกจากนี้ยังพบร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุมีทิศทางมุ่งหน้ามาจากตำบลหนองสโหนกำลังไปทางตำบลห้วงน้ำขาวซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตู้ยามบ้านหนองคันทรงเบื้องต้นพบว่า เหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาโดยรถยนต์เกิดอาการพวงมาลัยล็อกจนไม่สามารถควบคุมได้และเสียหลักตกถนนดังกล่าวส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด นักท่องเที่ยวแห่แชร์ภาพไม่ต้อนรับลูกค้าที่นำอาหารมารับประทานเองทำให้ชาวเน็ตวิจารณ์ หลังจากสิ้นสุดวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วแหล่งท่องเที่ยวดังในจังหวัดตราด ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆชายหาดหรือแม้กระทั่งอ่างเก็บน้ำเขาระกำอำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อซึ่งมักจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาในวันหยุดซึ่งเมื่อวานนั้นมีนักท่องเที่ยวหลายคนเดินทางไปพักผ่อนและต้องตกใจกับป้ายประกาศของร้านค้าแห่งหนึ่งที่เปิดขายอาหารอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำเขาระกำโดยมีข้อความระบุว่าไม่ต้อนรับลูกค้าที่นำอาหารมารับประทานเองทำให้หลายครอบครัวที่นำอาหารมาเองไม่กล้านำอาหารลงมาจากรถต้องนั่งรับประทานรับประทานอาหารอยู่บนรถเพราะเกรงว่าจะมีปัญหากับเจ้าของร้าน อย่างไรก็ตามเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางกลับไปแล้วได้ถ่ายป้ายนี้ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กจนทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยบางรายระบุว่าพื้นที่ร้านขายอาหารเป็นเขตพื้นที่ของส่วนราชการไม่ใช่ส่วนบุคคลและร้านอาหารมีจำนวน สามถึงสี่ ร้านแต่มีเพียงร้านเดียวที่ปิดป้ายเช่นนี้ทำให้ส่งผลเสียต่อร้านอื่นไปด้วยเช่นเดียวกัน จังหวัดตราดคุมเข้มป้องกันปัญหาทุเรียนอ่อน ตั้งจุดตรวจทุเรียนก่อนส่งออกไปนอกจังหวัดอย่างต่อเนื่องล่าสุดตรวจยึดทุเรียนอ่อนได้กว่า สองร้อย กิโลกรัม เวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณจุดตรวจบ้านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด อำเภอเขาสมิงร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดและสำนักงานเกษตรอำเภอเขาสมิงนำโดยนายโอภาสชอบรถหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดนายวันชัยเจริญใจเกษตรอำเภอเขาสมิงนายสุเมธตะเพียนทองปลัดอำเภอฝ่ายกิจการพิเศษอำเภอเขาสมิงและเจ้าหน้าที่ร่วมกันตรวจสอบ โดยการดำเนินการเรียกรถบรรทุกทุเรียนทุกคันที่นำทุเรียนไปส่งภายในตลาดค้าส่งผลไม้ภาคตะวันออกและในกรุงเทพมหานครมาทำการสุ่มตรวจเปอร์เซ็นต์แป้งของทุเรียนในแต่ละชนิดว่ามีเปอร์เซ็นต์แป้งตามมาตรฐานหรือไม่โดยการตรวจสอบในครั้งนี้เรียกรถบรรทุกทุเรียนกว่า ห้าสิบ คันมาตรวจสอบ ซึ่งรายใดผิดมาตรฐานก็จะดำเนินการตรวจสอบทั้งคัน นายโอภาสกล่าวว่าการดำเนินการในครั้งนี้เป็นการป้องกันทุเรียนอ่อน โดยการดำเนินการพบว่ามีบางรายที่ขาดมาตรฐาน โดยพบ ทุเรียนพันธุ์ชะนีที่ตรวจสอบ มีเปอร์เซ็นต์แป้งหรือน้ำหนักเนื้ออยู่ที่ร้อยละยี่สิบ ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานที่ต้องอยู่ที่ร้อยละสามสิบ อยู่ประมาณ สองร้อย กิโลกรัม จึงดำเนินการตรวจสอบยึดทั้งหมดและทำลายต่อไป โดยครั้งแรกของการตรวจสอบพบจะดำเนินการตรวจยึด พร้อมกับลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน หากยังพบว่าผู้ประกอบการกระทำซ้ำ จะมีการใช้มาตรการทางกฎหมายมาบังคับใช้ ซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเจ็ดหนึ่ง ว่าด้วยการขายของโดยหลอกลวงด้วยประการใดๆ ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด สภาพคุณภาพ หรือปริมาณ แห่งของนั้นเป็นเท็จ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พอศอสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตามมาตรา สี่สิบเจ็ด ว่าด้วยการเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพหรือสาระสำคัญ ประการอื่นเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน และปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า อำเภอแหลมงอบ สำนักงานขนส่งจังหวัดตราด สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก สาขาตราด และองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะเสนอ สารคดีรณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์
สารคดีรณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอน สติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณี บทสรุปของอุบัติเหตุที่จะต้องแก้ไข จำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรอบ เจ็ด วัน มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สิบแปด ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบเก้า ราย และเสียชีวิต โดยเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมามีอุบัติเหตุ หก ครั้ง บาดเจ็บ หก ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่า เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีข้อมูลที่น่าสนใจในการดำเนินการแก้ไขหลายด้านคือ หนึ่ง สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุพบว่าเมาสุรา หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัย สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทัศนวิสัยไม่ดี สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุพบว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ เก้าสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จักรยาน ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ สาม ประเภทถนนที่เกิดอุบัติเหตุพบว่าถนนกรมทางหลวง ห้าสิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ถนนกรมทางหลวงชนบท สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถนนในเมืองเทศบาล สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถนนในอบต.หมู่บ้าน ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ จุดเกิดเหตุพบว่าทางตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางโค้ง สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ทางแยก สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะช่วงที่เกิดเวลาพบว่าช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาจนถึง ศูนย์นาฬิกา สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สิบหกนาฬิกา สิบสองนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สี่นาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ หก ช่วงอายุของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตพบว่า อายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี สิบห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปี สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปี ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ และนี่คือสถิติที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างตำรวจภูธรจังหวัดตราดและสาธารณสุขจังหวัดจะต้องออกมาควบคุมในเรื่องของการดื่มสุรา แขวงทางหลวงจังหวัดตราดจะต้องรณรงค์ในการใช้รถบนถนนทางหลวงด้วยการรณรงค์เรื่องวินัยการขับขี่และการใช้ถนน และพบว่าถนนทางตรงเกิดอุบัติเหตุมากสะท้อนให้เห็นว่าการขับขี่รถจักรยานยนต์เร็วจนบังคับไม่ได้ ส่วนเรื่องอื่นนั้นทางจังหวัดจะต้องดูแลและแก้ไขต่อไป สำหรับสารคดีรณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอน สติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณี ผู้จัดทำต้องขอขอบคุณ สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สำนักงานเครือข่ายองค์กรการงดเหล้า อำเภอแหลมงอบ สำนักงานขนส่งจังหวัดตราด สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก สาขาตราด ที่สนับสนุนการดำเนินการในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จ
ผมยังไม่อยากตาย ได้โปรดนะครับ พวกเรายังไม่อยากตาย
ขอชีวิตกับคนเมาเปล่าประโยชน์
ฮะ ไม่อยากตาย
ขอชีวิตกับคนเมาเปล่าประโยชน์
อบต.เกาะช้างใต้ร่วมกับวัดสลักเพชรจัดงานสงกรานต์วันไหลสืบสานประเพณีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณวัดสลักเพชร ตำบลเกาะช้างใต้ อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด นายบัญชาวัฒนวงศ์ นายอำเภอเกาะช้างเป็นประธานในการเปิดงานสงกรานต์วันไหล รวมเล่นสาดน้ำสืบสานประเพณีไทยของตำบลเกาะช้างใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า เมษายน ซึ่งมีนายจักริดสลักเพชร นายกอบต.เกาะช้างใต้กล่าวรายงาน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทยโบราณไว้ โดยมีผู้นำชุมชนชาวบ้านกว่า สองร้อย คนเข้าร่วม และพร้อมใจกันใส่เสื้อลายดอก หลังจากเสร็จพิธีแล้วมีการส่งน้ำหลวงพ่อเพชร ตามด้วยการจัดริ้วขบวนรถยนต์ที่ตกแต่งประดับประดาไปด้วยวัสดุที่หาง่ายจากธรรมชาติ จากหมู่บ้านต่างๆ เพื่อให้สวยงามดูแปลกตาแบบแฟนตาซี บนรถที่ตกแต่งจะมีเยาวชนและหนูน้อย รวมไปถึงผู้สูงอายุแต่งตัวแบบไทยๆนั่งอยู่บนรถแต่ละคัน ซึ่งในปีนี้ได้มีจำนวนรถที่ตกแต่งอย่างสวยงามจากสี่หมู่บ้านเข้าร่วมจำนวนหกคันด้วยกัน แห่ไปโดยรอบหมู่บ้านพร้อมกับมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมทางสองฟากถนนออกมาร่วมกันสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน โดยมีรถติดเครื่องเสียงนำหน้าและมีการนำกลองยาวมาตามขบวนด้วย โดยในวันแรกนั้นจะเน้นขบวนเป็นหลักและในวันพรุ่งนี้จะมีการสาดน้ำตลอดทั้งวัน ซึ่งสร้างสีสันก็คือชาวสลักเพชรได้นำรถจักรยานพ่วงข้างหรือรถซาเล้งกว่า สิบ คัน ใส่ถังบรรจุน้ำไปเล่นสาดน้ำแทนการนำรถยนต์มาบรรทุกถังน้ำเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงข้อห้ามทั้ง แปด ข้อของรัฐบาลนอกจากนี้แล้วขบวนรถตกแต่งก็จะแห่ไปบนถนนย่านแหล่งท่องเที่ยว ทั้งหาดทรายขาวคลองพร้าวเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม หลังจากมีการแห่เสร็จแล้วจะมีการประกวดโดยมีคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกโดยเน้นประเภทที่ตกแต่งได้อย่างสวยงามและใช้วัสดุที่ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยการละเล่นภายในงานจะมีทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาเป็นต้นไป เช่น การลำกลองยาวของชาวบ้าน การเล่นสะบ้าล้อ และการละเล่นพื้นบ้านอื่นๆ โดยยึดประเพณีของไทยเก่าแก่สมัยโบราณเป็นหลัก พร้อมกับได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยว ให้ได้มาร่วมกิจกรรมการละเล่นแบบไทยๆ และการร่วมเล่นสาดน้ำเพื่อคลายร้อน ภายในงานได้ทุกวันอบต.นนทรีจัดรดน้ำดำหัวในอำเภอบ่อไร่และในอำเภอสำรูดจังหวัดพระตะบอง เนื่องในวันสงกรานต์สานสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยกัมพูชา ที่ศาลาอเนกประสงค์ผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรี นายสมชายสิงห์กุล นายอำเภอบ่อไร่ นายคมพัฒน์ทักษิณ นายกอบต.นนทรีและนายเฮงชวลิต นายอำเภอสำรูดจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชา รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่าย ร่วมการประชุมและชี้แจงถึงความร่วมมือในการจัดประเพณีสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีและอำเภอบ่อไร่ร่วมกันจัดขึ้น โดยเชิญฝ่ายกัมพูชามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย โครงการครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสานสัมพันธ์แผ่นดินไทยกัมพูชา เพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคีตามแนวชายแดน โดยใช้ประเพณีสงกรานต์เป็นตัวเชื่อม โดยได้เชิญทั้งฝ่ายของกัมพูชาเจ้าหน้าที่และชาวบ้านมาร่วมงานในครั้งนี้ ทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก เพราะมีชาวกัมพูชาเดินทางมาร่วมงานหลายร้อยคน สำหรับกิจกรรมนั้นมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเชื่อมความสัมพันธ์ การแข่งขันกีฬาสากลสานสัมพันธ์เช่นวอลเลย์บอลไทยกัมพูชา ฟุตบอลไทยกัมพูชา การแข่งขันเปตองเป็นต้น นอกจากนี้ผู้ร่วมงานในวันนี้ยังได้ร่วมการรดน้ำขอพรจากนายสมชายสิงห์กุล นายอำเภอบ่อไร่และนายเฮงชวริต นายอำเภอสำรูดประเทศกัมพูชาอีกด้วย
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออกสดสะอาดอร่อยราคาประหยัดเปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร